หายห้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ JORJAY JALE MIGEL NICASIO เดี๋ยววันนี้เจจะพาทุกคนมาชมเบื้องหลังการทำชุดลุคพี่บัวในงานก้าวราชมงคลที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับแล้วด้วยความที่เขาเปิดตัวมาสคอตมาเป็นน้องบัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะฉันก็เลยเอา inspiration ของน้องบัวกับความเป็นจอเจมาผสมรวมกันนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้ฉันก็สเก็ตแบบแล้วทุกคนแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนตอนนี้มีเวลาทำชุดเหลือเพียงแค่ 3 วันนิดๆเองทุกคนที่ชุดต้องเสร็จซึ่งวันนี้ชุดมันเสร็จอยู่ที่โครงชุดนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวกางเกงอันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อด้านบนนะคะ
โดยปกติทุกชุดเวลาจอเจตัดชุดอะพอขั้นตอนของการเริ่มประกอบอะถ้ามันมี2ท่อนท่อนบนกับท่อนล่างอย่างเช่นชุดเนี่ยจอเจจะเอาทั้ง2ชิ้นอะมาใส่เลยทุกคนแล้วก็จะใช้เข็มหมุดเนี่ยกลัดไปตรงรอยต่อเพื่อที่จะได้ชุดที่แบบเข้ารูปแล้วก็เป๊ะมากขึ้น
วันนี้เราก็เอาดินสออันนี้มาวาดลงบนผ้านะคะทุกคนก่อนที่เราจะลงพวก material คิดตันปักเลื่อมบ้องอ้อยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนซึ่งอันนี้มันเป็นปากกาลบได้นะคะทุกคนแค่เราเอาไปขีดอย่างนี้ปุ๊บแล้วถ้าเราเอาเตารีดมารีดหรือให้มันโดนความร้อนอ่ะมันก็หายไปละ อันนี้เราวาดได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะทุกคนมันก็จะเป็น feel นี้ คือชุดนี้ด้วยความที่ระยะเวลามันสั้นมากอ่ะเจก็จะน่าจะไม่ใช้งานปักเลยทุกคนน่าจะใช้งานติดอย่างเดียว เพราะถ้าติดมันเร็วกว่าไงทุกคนถ้างานปักมันใช้เวลาถึงแม้จะแบบน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลานะหล่อนเอาดีๆเพราะฉันก็ทำคนเดียวจ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะทุกคนมันก็เหลือเวลาอีกแค่วันสองวันนี้ที่ชุดมันจะต้องเสร็จนะคะทุกคน
ขั้นตอนการวาดลายลงบนตัวผ้าเป็นขั้นตอนที่ตีอยู่ในหัวฉันอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคนเพราะถึงแม้ฉันจะมีแบบสเก็ตแล้วแต่พอที่ฉันมาวาดลายลงบนผ้าฉันก็จะคิดแบบใหม่ไปเรื่อยๆ
และฉันจะให้พวกเธอดูอุปสรรคที่ฉันเอาอีดินสอเนี่ยเขียนลงบนผ้านะคะ นี่ คือต้องตั้งสติมากๆนะกับการลง material ลงแผ่นเพชรกับเส้นแบบเนี้ย เราดูดิมันมีตั้งหลายเส้นอะต่างจากอีฝั่งเนี้ยเนี่ยอีฝั่งเนี้ยขีดหนึ่งเส้นใช้ได้เลยแต่อีนี่ไม่จ้า เนี่ยมันคือบททดสอบของฉันทุกครั้งที่ฉันเอาดินสอเนี่ยขีดลงบนผ้าถามว่ามันเคยมีครั้งที่ผิดพลาดไหม เคยจ้า หลายครั้งด้วยเด้อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน40แล้วนะคะทุกคน ฉันก็ได้เย็บอันนี้เสร็จแล้วที่ใส่เป็นแบบนี้อ่ะทุกคน เย็บเสร็จไปแล้ว2อันเดี๋ยวต่อไปเราจะมาติดไอ้แผ่นๆแบบนี้ ตรงไอ้นี่ที่เราวาดไว้เมื่อตอนเย็น เราจะใช้กาวอันนี้ติดนะคะทุกคนเป็นกาวที่แน่นมากหล่อนฉันจะบอกฉันเคยเอามาติดแล้วลองดึงดึงดูแล้วมันก็ไม่หลุด แต่บางครั้งมันก็หลุดบ้างแหละถ้าเราแบบใช้ในปริมาณที่มันน้อยเกินอะทุกคน ดีมากเลยอันนี้เหลือ2หลอดสุดท้ายแล้วซื้อมาครั้งล่าสุด5หลอดใช้ไปเกือบหมดละ อันนี้ก็ เหลือนิดเดียวเองเธอเอ้ยว้ายขั้นตอนที่ฉันชื่นชอบที่สุดก็มาแล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือการตกแต่งนั่นแหละทุกคนเพราะเราก็วาดแบบเราก็ปวดหัวกับอีขั้นตอนแรกๆไปหมดแล้วอะขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปลดปล่อยนะคะเราจับอะไรได้แล้วก็มาติดติดติดนะคะทุกคนก็คือทำไปเรื่อยเปื่อยอะนั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลา 2:30แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพอก่อนเนาะ ง่วงนอนไม่ไหวแล้วแกโอ้ย เราก็ได้เท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้ต่อ ฉันเครียดมาก ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงกับอีตรงนี้เนี่ยมันมี2แบบแบบที่1กับแบบที่2อ่ะ ฉันเอาอีพวก material อีพวกเนี้ยมาวางลองดูก่อนว่าจะเอาแบบไหน เพราะเราดูดีแบบที่ material มันน้อยมากอ่ะ และฉันก็พยายามเลือกใช้ สีที่มันใกล้เคียงกับสีน้ำเงินมากที่สุด ถ้าดูดีจริงๆอ่ะ material สีน้ำเงินแทบจะไม่มีเลยนะ มีแค่1 2 3 4อันนี้อ่ะทุกคนอีพวกนี้มันเป็นสีฟ้าสีขาวอะไรเราก็เอามาแซมๆด้วยเนาะเฮ้ยอันนี้มันสีทองอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเด่นอยู่เราก็เลยเอาสีฟ้ามาช่วยตัดมาช่วยเบรกเนาะเพราะคิดตันสีน้ำเงินเราไม่มีเลยทุกคน ฉันว่าน่าจะทำแบบนี้แหละมั้งเพราะแบบนี้มันดูดีกว่าแบบเนี้ยมันไม่ได้เอาจริงๆก็คือไม่ได้สวยหรอกแต่มันดูดีกว่าคือพยายามที่จะลงให้มันเต็ม ตอนนี้ฉันค้นพบปัญหาหลักๆใหญ่ๆ2ข้อ ข้อที่1กาวไม่พอ เมื่อคืนที่ฉันให้ทุกคนดูไปอ่ะมา2หลอดใช่ไหมตอนแรกฉันคิดว่ามันมีอีกฉันก็เลยไปหาสรุปไม่มี และตอนเนี้ยเมื่อเช้าฉันสั่งกาวไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาทันไหมจริงๆ deadline ชุดต้องเสร็จอ่ะคือวันนี้นะพอพรุ่งนี้ฉันจะจัดกระเป๋าแล้วก็แบบนอนพักผ่อนเพราะอีกวันหนึ่งมันต้องตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้าอ่ะทุกคนฉันก็ไม่มีแรงเนาะแต่ กาวมันหมดกาวมันไม่พอฉันก็เลยน่าจะต้องทำชุดถึงพรุ่งนี้และอีกข้อหนึ่งปัญหาหลักๆอยู่เช่นกันนั่นก็คือชุดตามแบบสเก็ตอ่ะมันจะมีอีแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยที่เป็นเครื่องหัวที่เป็นอะไรเงี้ยวัสดุอันนั้นที่ใช้ก็คือแผ่นโฟมยางและตอนเนี้ยแผ่นโฟมยางมันไม่มาเลยปกติฉันสั่งร้านเนี้ย2-3 วันได้วันเนี้ยเป็นวันที่3แล้วมันก็ยังมาไม่ถึงฉันสักที ก็คาดว่าโดยสรุปฉันต้องทำชุดจนถึงพรุ่งนี้และทำชุดเสร็จนอนตื่นเช้ามาแต่งหน้าเดินทางไปก้าวลาดธัญบุรีเลย ตามแบบสเก็ตชุดนี้ก็จะมีผ้าเคปด้วยนะคะทุกคนผ้าเคปด้านหลังที่เป็นสีชมพูเข้มซึ่งเจก็เอาปลายผ้าทั้งสองฝั่งอะมาประกบกันแล้วเราก็จะได้ตัดเพราะว่ามันจะได้ตัดทีเดียวแล้วมันจะได้2ชิ้นแล้วก็เอามาติดกับชุด
เวลาตอนนี้ก็คือ 3:00 นะคะทุกคนเราก็ได้ทำชุดตัวนี้ ตัวโครงชุดเสร็จแล้วเหลือเราจะมาตกแต่งตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำพรุ่งนี้ต่อนะคะทุกคนที่มันจะยื่นๆแบบเนี้ย อันนั้นก็ เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งน่าจะติดตกแต่งอีพวกแบบคิดตัดอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
โชคดีจริงๆ วันนี้อาจารย์ไม่มีสอนอาจารย์ยกคลาส ตอนนี้ฉันก็กำลังมารีดชุดนะคะทุกคน ถ้าถามว่าทำไมต้องรีดใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้ที่ฉันวาดลายไปบนตัวชุดอะและฉันใช้ดินสออันนั้นเขียนอะดินสออันนั้นมันต้องโดนความร้อนไงทุกคน ฉันก็เลยต้องรีด เพราะถึงแม้ฉันจะติดคิตตันจะทำอะไรแล้วอะแต่รอยดินสอมันก็ยังมีอยู่ ฉันก็เลยต้องรีดให้มันจางหายไป และตอนนี้ชุดเราก็แบบเสร็จไปได้เกินครึ่งแล้ว เราก็เลยมาลอง fitting ดูว่าควรเพิ่มตรงไหนไหมอะไรยังไงไหม อย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้าหล่นดูดิสะบัดช่ำ
หลังจากเมื่อกี้ที่เรา fitting ชุดไปแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ชุดของเราก็เดินทางมาถึง 75%แล้วทุกคน เหลืออีก 25%นั่นก็คือเครื่องหัวกับอีที่มันเป็นแบบไหลๆเอามาใส่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือจะใช้วัสดุแผ่นโฟมยาง ซึ่งอีกน่าคาดว่าน่าจะอีกประมาณ 1 ชั่วโมง ขนส่งน่าจะมาส่งถึงเจนะคะทุกคน และหลังจากนั้นเจก็จะรีบทำให้เสร็จ เพราะมันน่าจะไม่เยอะมาก เพราะตอนเนี้ยเจเปลี่ยนแผนใหม่แล้วก็คือฉันจะเอาแผ่นโฟมยางอะมาตัดเป็นแบบ ตัดตามแบบที่ฉันแบบสเก็ตไว้ และทีนี้ฉันก็จะใช้ผ้าสีทองที่มันเป็นผ้าชิ้นเดียวกับที่ฉันเอาไปติดตรงกางเกงอีตัวเสื้อทุกคนอีตัวชุดอะฉันก็เลยจะเอาอีนั่นอะมาติดแผ่นโฟมยางเพื่อที่มันจะได้ลิงก์กันเนาะเล็กอย่างเราจะได้ไม่ต้องตกแต่ง มาก เพราะตอนเนี้ยมันเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงทุกคนที่ฉันจะต้องพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นมาแต่งหน้าแล้วก็เดินทางไปธัญบุรี
ระหว่างที่เรารอพัสดุมาส่งนะคะทุกคนเราก็จะเอาแผ่นโฟมยางที่เรามีมาใช้ก่อน ซึ่งตอนนี้คาดว่าน่าจะมีสีอะไรก็จะใช้ไปก่อน เพราะสุดท้ายฉันก็จะเอาไปคลุมด้วยผ้าสีทองนะคะทุกคน เพื่อที่มันจะได้แบบแมทกันเข้ากัน จริงๆก็คือทำไปเรื่อยอะผ้ามันไม่พอนั่นแหละก็คือมีอะไรก็จับใส่ไปก่อน อันนี้เราก็วาดตามแบบสเก็ตที่เราสเก็ตไว้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของแว่น
หลังจากที่เราวาดบนแผ่นโฟมยางเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ตัดออกมาแล้วเราก็ใช้ปืนกาวในการแบบประกอบด้วยกันเนาะซึ่งตอนเนี้ยเจก็ลงปืนกาวแล้วก็จะเอามาติดกับผ้ามันน่าจะเป็นแบบ feel คล้ายๆกับผ้ากากเพชรอะทุกคนเวลามันโดนแสงหรือโดนไฟอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นไฟแบบสวยมากเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเอามาติดบนเครื่องประดับนะคะทุกคนเพราะถ้าฉันไม่เอามาติดอะฉันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะกับการทำเครื่องประดับเนาะเพราะอันนี้เราติดไปปุ๊บแล้วเราก็ติดพวกคิตตันอะไรเห็นไหมแบบเนี้ยติดแค่นิดเดียวพอมันก็จะแบบสวยขึ้นดูดีขึ้นแล้วอะนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของเครื่องประดับก็จะเป็นในส่วนของข้างบนที่ติดบนหัวนะคะทุกคน
หลังจากที่จอเจตัดอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วลองเอาไปใส่ดูอะรู้สึกว่าถ้าจะใส่เสริมไหล่ชุดเนี้ยดูแปลกๆจอเจก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใส่เดี๋ยวจะตกแต่งตรงนี้แทนเอา
สภาพห้อง เวลาที่ฉันทำชุด จะเป็นแบบนี้ทุกรอบเลย นี่ชุดของเราเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้
สุดท้ายกาวก็มาไม่ทันนะคะทุกคนเราก็อดทนใช้น้อง2หลอดนี้ จนหยดสุดท้ายนะคะทุกคนตอนนี้น้องก็บีบไม่ออกแล้วเราดูเลย บีบคือแบบ <laughs> คือรีดทุกหยดจริงๆอะ
ในที่สุดตอนนี้ลุคก้าวราชของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ซึ่งขอบอกก่อนนะคะทุกคนว่าฉันยังไม่แบบคิดชื่อชุดชื่อลุคที่แบบแน่ชัดอะแต่ตอนแรกที่คิดไว้แบบ เอาเป็นพอให้มันเห็นภาพอะก็คือลุคพี่บัว เพราะฉันได้รับ inspiration มาจากลุคของน้องบัวที่เป็นมาสคอตประจำกีฬาก้าวราชมงคลที่ธัญบุรีครั้งที่ 38 ในปีนี้นะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นความตั้งใจความพยายามของจอเจในการทำชุดนะคะทุกคน ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน โดยปกติเวลาฉันทำชุดแบบสไตล์เนี้ย feel เนี้ยมันจะใช้เวลาขั้นต่ำเท่าที่เคยทำมานะ ประมาณ 1 อาทิตย์ 7 วัน แต่ชุดนี้ไม่จ้าชุดนี้ 4 วันกว่า ทุกคนไม่ถึง 5 วันอะ4 วันนิดๆเดี๋ยวทุกคน ซึ่งตอนนี้มันก็เสร็จสมบูรณ์ก็ดีใจมากนะไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้อะถึงแม้มันจะมีอุปสรรคทุกวันก็อย่างที่บอกไปก็ช่างมันเถอะ เพราะท้ายที่สุดยังไงเราก็ทำได้เราก็ทำสำเร็จนะคะทุกคนภูมิใจที่จะทำเราภูมิใจที่จะใส่เราภูมิใจที่จะตัดชุดชุดนี้ แล้วก็รังสรรค์ชุดนี้มันก็เป็นความสุขอีกหนึ่งสิ่งเล็กๆที่เราแบบเราอยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบสำหรับลุคนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้จอเจก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบายบาย